โดยส่วนตัวนะครับก็เท่าที่เปรียบเทียบกันกับ fattail เนาะ fattail ก็คือตุ๊กแกหางอ้วน แล้วก็ LPG leopardgecko เนี่ย ทั้งสองตัวเนี่ยจะมีพฤติกรรมต่างกันชัดเจนเลย แต่ว่าลักษณะภายนอกดูคล้ายๆกัน ก็คือมีเปลือกตาแล้วก็หน้ายิ้มนะครับเหมือนกันเลย แต่ว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมาจะต่างกันมาก อย่างเช่นไอ้ตุ๊กแกหางอ้วนเนี่ยเขาจะไม่ค่อย active ครับ คือเขาจะกินกินนอนนอนแบบเดินช้าๆแบบเนี้ยครับ แต่ว่า LPG เนี่ยจะมีความกระตือรือร้นมากกว่านะครับ ถ้าแบบใครที่เป็นสายจัดตู้ แล้วแบบอยากดูสัตว์ออกมาเดินโชว์ตัวนะครับ ผมก็คิดว่าleopard gecko เนี่ยเป็นตุ๊กแกที่น่าเลี้ยงตัวหนึ่งเลย เพราะว่าเขาจะมีกิจกรรมของเขาครับ คืออย่างน้อยคือเดินไปเดินมาให้เราเห็นแน่นอนครับ แล้วก็คำถามต่อไปนะครับ ก็คือตุ๊กแกเสือดาวต้องอาบแดดไหมครับ
อ๋อ อันนี้มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ จากในช่องของคุณคิมนะคะ shockerballs นั่นเองนะ น้องต้องการอาบแดดไหม ก็คือน้องไม่ต้องการการอาบแดดนะคะ น้องสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีแสง UV หรือว่าหลอดไฟนะคะ น้องสามารถอยู่ในห้องปกติของเราได้เลย แล้วคุณคิมคิดว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้ก็คือก่อนที่ผมจะเลี้ยงนะครับ ผมก็เคยไปเปิดในอินเทอร์เน็ตดูเนาะในเว็บไซต์ของต่างประเทศแล้วก็ในของประเทศไทยเองนะครับ มีการยืนยันแล้วว่าน้องเป็นสัตว์กลางคืน ไม่ต้องการแสงแดดนะครับ ไม่ต้องการ UVA UVB แต่ว่า UVA UVB เนี่ยผมจำไม่ได้นะว่าตัวไหนอ่ะมันจะช่วยให้เขาดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นครับ ซึ่งในการเลี้ยง leopard gecko หรือ fattail gecko เนี่ยมันจะมีการให้อาหารเสริมเขาครับ ก็คือแคลเซียมผงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ครับ โดยแคลเซียมผงเนี่ยจะมี 2 ชนิดก็คือแบบธรรมดากับแบบมีวิตามินดีครับ ตัวที่มีวิตามินดีอ่ะวิตามินดีมีไว้ทำไมก็คือวิตามินดีอ่ะปกติแล้วอ่ะร่างกายมนุษย์หรือสัตว์อ่ะสามารถสังเคราะห์ได้เองเมื่อเราโดน UV ครับ แต่พวกตุ๊กแกเสือดาวหรือหางอ้วนเนี่ยเราจะเลี้ยงในที่ปิดที่มืด ซึ่งทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยจะได้รับแสงแดดครับ แต่ว่าเรามีการเสริมอาหารที่มีวิตามินดีเข้าไปครับ วิตามินดีมีหน้าที่อะไร ก็คือวิตามินดีเนี่ยมีหน้าที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมครับ ซึ่งในตัวแคลเซียมผงกระปุกนี้ก็จะมีการเสริมวิตามินดีมาให้แล้ว ก็คือมีวิตามินดีในการช่วยดูดซึมแคลเซียม แล้วก็มีแคลเซียมอยู่ในกระปุกแล้วครับ ซึ่งพอเราได้2สิ่งนี้มาเนี่ยก็คือน้องไม่จำเป็นต้องอาบแดดเลย แล้วก็ในส่วนตัวของผมนะครับ ที่ผมเลี้ยงก็มีน้อง LPG ตัวหนึ่งครับ อายุ 5 ปีก็ไม่เคยอาบแดดเลย แล้วก็ไม่เคยป่วยเลยครับ ก็กินดีแข็งแรงมีช่วงหยุดกินบ้างก็คือช่วงที่เขาจะออกไข่ครับ แล้วสำหรับคำถามข้อสุดท้ายครับ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับ LPG มีอะไรบ้างครับ
ที่ถามกันเยอะมามากๆเลยก็คือน้องกัดหรือเปล่า อันนี้คือน้องอาจจะงับนะคะ แต่ว่าน้องจะไม่ได้แบบกัดถึงขั้นแบบเหมือนตุ๊กแกบ้านเรานะคะ น้องก็จะงับแป๊บๆน้องก็จะปล่อยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราประมาทด้วยก็คือเราใช้มือจับจิ้งหรีดนะคะ เล่นกับน้องแล้วด้วยอุณหภูมิของมือเราอ่ะมันร้อนกว่าจิ้งหรีดนะคะ น้องก็เลยอาจจะงับผิดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ถามกันเข้ามาบ่อยๆเลยก็คือน้องแบบมีผังผืดเหมือนตุ๊กแกบ้านเราไหมนะคะ แบบที่มือนะคะ อันนี้ก็คือน้องนะคะ ไม่สามารถแบบเกาะกำแพงได้หรือว่าเกาะกล่องได้เลยนะ
แล้วก็ในส่วนตัวของผมนะครับความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับ LPG ก็คือสามารถเลี้ยงน้องรวมได้ไหมเพื่อจัดตู้เหมือนกับพวกตุ๊กแกชนิดอื่นๆที่ต่างประเทศเขาเลี้ยงนะครับ จากที่เคยศึกษามาแล้วก็เลี้ยงมาเองนะครับ ก็คือขอตอบตรงนี้เลยว่าน้องไม่สามารถรวมกลุ่มกันได้ครับ โดยเฉพาะเพศผู้ด้วยกันครับ ซึ่ง LPG เนี่ยจะรวมกลุ่มกันได้แค่ตอนเดียวเลยก็คือช่วงที่เขาจะผสมพันธุ์ครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยคือไม่ได้เลยแม้แต่ตัวผู้กับตัวเมียอย่างเงี้ย บางทีเราเอาไปใส่กล่องด้วยกันแล้วไม่ใช่ช่วงฤดูผสมพันธุ์อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะกัดกันแบบรุนแรงครับ ซึ่งตอนที่ผสมพันธุ์เนี่ยเขาก็จะมีการกัดกันบ้าง แต่เป็นเหมือนการเกี้ยวพาราสีครับ แต่ว่าการกัดในช่วงอื่นๆที่ไม่ใช่ช่วงผสมพันธุ์เนี่ยคือเป็นการกัดกันที่รุนแรงครับ ซึ่งถ้าใครมีโอกาสเลี้ยงนะครับ ก็จะรู้ถึงพฤติกรรมนี้นะครับ ก็เลยขอตอบว่าการเลี้ยง LPG รวมกันไม่สามารถเลี้ยงรวมกันได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะจบลงเท่านี้นะครับ และนี่ก็เป็น podcast ครั้งแรกที่ผมได้จัดทำขึ้นของช่องบนช่อง shockerballs นะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง shockerballs ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง shockerballs เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ